ครับ MSX นะครับ ปัญหาหน้าจอตรงนี้ดับนะครับ นะครับ ปัญหาหน้าจอตรงนี้ที่ดับไปนะครับ คือรถคันนี้นะครับ ปัญหาหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้ากดแตรนะครับนี่ครับ กดแตรปุ๊บนี่หน้าจอจะดับไปนั่นครับ กดแตรหน้าจอจะดับไป วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นเลยนะครับ ให้ถอด ถอดออกครับ ถอดออก นี่ครับ ถอดออกขั้วสายแตรนี่ถอดสายแตรออกแล้วนะครับ มันยังบ่ติดนะครับ ยังบ่ติด แต่ว่าสตาร์ทติดปกตินะครับ ครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้มาที่ฟิวส์เลยครับ เปิดเบาะครับ เปิดเบาะ เปิดเบาะออกครับ เปิดเบาะออก มาที่ฟิวส์ครับ มาขยับฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้ก็บ่ต้อง ตัวนี้บ่ต้อง มาตัวนี้เลยครับ เพื่อให้ไวต่อการทำทำคลิปนะครับ ขยับฟิวส์ตัวนี้เลยครับ นะครับ ให้ดึงออก เข้าไปไหมนะครับ ขยับถอดฟิวส์แล้วครับ เสียบเข้าไปไหมครับ ฟิวส์ตัวเก่าแล้วครับ มาเช็คเบิ่งครับ ขาดบ่นะครับ ถ้าบ่ขาดก็เสียบเข้าไปครับ นะครับ เสียบเข้าไป แล้วมาเปิดเบิ่งนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับ แต่ว่าแต่เราจะใส่บ่ได้นะครับ แต่เราจะใส่บ่ได้นะครับ แต่เราจะใส่บ่ได้กดบ่ได้บ่มีเสียงแตรนะครับ อันนี้นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับ ให้แก้ปัญหาเบื้องต้นแบบวิธีนี้ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ แล้วแต่นะครับ เราค่อยไปหาสาเหตุอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะใส่งานให้มันได้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นลองไปเช็คเบิ่งนะครับ ใส่งานไปก่อนไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวติดครับครับไฟเบรกไฟเบรกไฟท้ายติดปกตินะครับอ่านะครับแค่นี้นะครับผม